ทุกป้ายบอกเล่าความปลอดภัย ชื่อและความหมายป้ายสีเหลืองที่คุณควรรู้ ป้ายทางร่วมใช้เตือนผู้ขับขี่ให้ทราบว่าทางข้างหน้าจะมีรถเข้ามาร่วมในทิศทางเดียวกันจากทางซ้ายหรือทางขวาตามลักษณะสัญลักษณ์ในป้าย ป้ายระวังคนข้ามถนน ใช้เพื่อเตือนผู้ขับขี่ให้ระวังว่าบริเวณทางข้างน่าจะมีเส้นทางข้าม หรือเป็นย่านชุมชนที่มีคนข้ามทางเสมอ ป้ายเตือนวงเวียนข้างหน้า ใช้เตือนให้ผู้ขับขี่ทราบว่าทางข้างหน้าเป็นวงเวียน และจะผ่านทางแยกได้ โดยการขับรถอ้อมวงเวียนไปทางซ้าย ป้ายเตือนทางแคบด้านซ้าย ทางข้างหน้าด้านซ้ายแคบลงกว่าทางที่กำลังผ่าน ป้ายเตือนทางแยกเอกทางขวา ทางข้างหน้ามีทางแยกไปทางขวาให้ขับรถด้วยความระมัดระวัง ป้ายเตือนทางโทแยกทางเอกทางซ้ายรูปตัว วาย ให้ขับรถด้วยความระมัดระวัง ป้ายทางเดินรถสองทางให้ผู้ขับขี่ขับรถชิดขอบทางด้านซ้าย และระมัดระวังอันตรายจากรถที่ขับสวนทางมา
ต้องการรับข้อมูลใหม่ๆ สามารถคลิกลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้เลย หรือเข้าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท trafficthai ดอท คอม ได้นะคะ